Aurora Battle Princess Seraph Clearlight ครับ เซราฟร่างใหม่ที่มี text ก็คือ Act Vanguard Rear Guard Once per turn Soul Blast หนึ่งครับ และเลือก rear guard ของอีกฝ่ายหนึ่งใบ แล้วก็ทำการจับเข้าคุกครับ ถ้าเรานะครับไม่สามารถขังคุกได้นะครับ อีกฝ่ายนะครับจะต้องเลือกการ์ดจากใน drop ของตัวเองหนึ่งใบครับ แล้วก็จับเข้าคุกครับเลยมี text auto vanguard rear guard ครับ เมื่อนี้ทำการโจมตีครับ ถ้าเกิดอีกฝ่ายครับมีการ์ดที่ถูกขังคุกอยู่ สาม ใบหรือมากกว่าครับ unit นี้จะได้รับ power บวกหมื่นและ drive บวกหนึ่งจนจบ battle ครับ และเมื่อจบ battle ครับ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในช่อง rear guard ครับ ให้เอาการ์ดใบนี้เข้า soul และจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วมี text auto ครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูก soul blast จากความสามารถของ vanguard ของเรานะครับ เรานะครับจะได้รับ text นะครับก็คือถ้าอีกฝ่ายครับทำการ call unit card จากความสามารถของคุกของเราครับ อีกฝ่ายจะไม่สามารถใช้ text auto เมื่อลงของ unit นั้นได้จนกว่าจะจบ turn อีกฝ่ายนั่นเองนะครับไหนๆก็พูดถึงเซราฟร่างใหม่แล้วเราก็ต้องมาพูดถึงคุกใหม่อย่างกาแล็กโทรัสใบใหม่ด้วยนั่นเองนะครับการ์ดนี้ครับมี text ก็คือ Con Order Zone ครับถ้าอีกฝ่ายนะครับจะทำการ normal call rear guard นะครับจะต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดเลือก soul blast หนึ่งครับอีกฝ่ายต้องเลือกการ์ดที่ถูกขังคุกอยู่หนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ครับหรือ counter blast หนึ่งครับอีกฝ่ายต้องเลือกการ์ดที่ถูกขังอยู่ในคุกสองใบแล้วก็ call ลงช่อง rear guard ครับหรือมี text auto Order Zone ครับถ้าเกิดอีกฝ่ายนะครับทำการไถ่การ์ดจากในคุกลงช่อง rear guard จากในคุกของเราครับแล้วถ้าเกิดเราไม่เคย soul charge ใน turn นี้ครับจะสามารถ soul charge หนึ่งได้ครับเรียกได้ว่า Seraph Clearlight รอบนี้ครับถือว่าเก่งมากๆครับมีทั้ง text van และ rear ครับอยู่ช่อง rear guard ครับเมื่อตีเสร็จก็เอามุด soul จั่วได้ครับและแถมถ้าเกิดถุยมาจากร่างเกรดสี่ครับก็ทำให้อีกฝ่ายครับไม่สามารถใช้เทคเมื่อลงได้จนกว่าจะจบ turn อีกฝ่ายด้วยนะครับส่วนคุกใหม่ผมพูดแค่นี้พอครับมันไม่ soul charge มั่วแล้วนั่นเองนะครับผม